ไทยโดนหนีบกลาง จีนส่งของ ไทยแปะป้าย สหรัฐจ้องจะจับผิด ไทยติดอยู่ตรงกลางแบบงงๆ โอเค โอเคครับผม ถ้าจะพูดถึงสงครามการค้า ระหว่างจีนกับสหรัฐนั้น นี่มันเหมือนกับหนังบู๊ที่เราไม่ได้อยากดู แต่ดันต้องเข้าฉากแบบไม่เต็มใจ จีนส่งของมาไทยเพียบ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ชิ้นส่วนมือถือเซมิคอนดักเตอร์อีกหลายๆพันชนิด ไทยก็ทำตัวเหมือนร้านพัสดุแอปสั่งซื้อของไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีฟ้าหรือสีอะไรก็แล้วแต่ <coughs> รับของเปลี่ยนกล่อง แปะว่า Make in Thailand ส่งไปสหรัฐอย่างเนียน สหรัฐก็เบะปาก เฮ้ยแก เป็นฐานเลี่ยงภาษีจีนหรือเปล่า ไทยก็จะตอบว่า ไม่ใช่นะคะ หนูบริสุทธิ์ จีนก็จะบอกว่า ผมไม่รู้ไม่ชี้ครับ แต่ก็ส่งไปรัวๆนะฮะ ส่งไปอย่างต่อเนื่อง สหรัฐก็ เอ๊ะ งั้นฉันต้องสืบสักหน่อยแล้ว ผลลัพธ์ก็คือ ไทยเสี่ยงโดนภาษี บวกกับมาตรการการกีดกันจากสหรัฐ เหมือนที่จีนโดนไปก่อนหน้านี้ มาดูกันที่สถิตินะครับ สถิติที่เจ็บเจ็บจี๊ดเลย ไทยกำไรแต่เสี่ยงโดนตี เพราะอะไร เพราะว่าไทยนั้นเกินดุลการค้ากับสหรัฐ 41,500 ล้านดอลลาร์ในปี 2024 ขึ้นมาอันดับ 10 ของโลก แต่ก็ขาดดุลการค้ากับจีนแบบมหาศาล ของที่ซื้อจากจีนนั้น เท่ากับของที่ส่งออกไปสหรัฐแบบ 90%คือเหมือนกันเป๊ะๆ สหรัฐจึงตั้งคำถามว่า นี่มันสินค้าไทยจริงๆ Make in Thailand หรือเปล่า you know หรือจีนแค่ใช้ไทยเป็นตัวช่วยส่งออกมาให้ฉัน หรือถ้าเป็นแบบนี้ งั้นฉันก็เก็บภาษีไทยด้วยเลยดีไหม ไทยก็เงิบอะไรวะ เราอยู่เฉยๆ ยังซวย ตอนนี้ก็แบบเฉยๆ มองซ้ายมองขวา <laughs> มันก็แบบงานเข้าหนัก กรณีโซลาร์เซลล์ก็โดนไปแล้วนะฮะ ตัวอย่างของความโป๊ะที่ทำให้ไทยโดนสหรัฐจับได้นะ คืออะไร คือไทยนำเข้าแผงวงจรโซล่าจากจีนแบบบ้าคลั่ง ฟังดีๆนะครับนำเข้าแบบบ้าคลั่ง แล้วจู่ๆก็เกิดการส่งออกจากไทยไปสหรัฐแบบพุ่งพ่วง ก็คือส่งแผงวงจรที่สั่งซื้อมาจากจีนนั่นแหละ แล้วก็ไปต่อที่สหรัฐกันเลย สหรัฐก็เลยสืบแล้วมันโป๊ะว่าไทยเป็นแค่ฐานพักของจีน ผลลัพธ์ที่ได้นะตอนนี้ก็คือ ไทยโดนภาษีนำเข้าเพิ่ม ส่งออกโซลาร์เซลล์ไปสหรัฐลดลง 34%ในขณะที่จีนนั้นไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลย เพราะย้ายฐานไปอินโดนีเซียแทนแบบชิลๆ <laughs> สหรัฐก็เลยบอกว่าจับได้แล้วเว้ย จีนก็ลอยตัวเหนือปัญหาไม่พูดไม่จาครับเงียบๆเนียนๆกันไป ไทยก็บอกอ้าวไหนบอกว่าเป็นพี่น้องทางเศรษฐกิจทำไมทิ้งกันง่าย ๆ แบบนี้ ทางรอดที่ว่าไทยจะทำได้ก็คือว่าไทยต้องรีบเปลี่ยนเกม ถ้าไม่อยากโดนสหรัฐนั้นตบภาษีหรือโดนจีนเท ไทยต้องทำอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับ ผลิตเองให้มากขึ้น หยุดเป็นแค่ตัวกลางในการส่งทำให้โลกเห็นว่าไทยน่ะมีมูลค่าเพิ่มจริงๆ ไม่ใช่แค่แปะสลากและส่งออกไป เช่น อุตสาหกรรม EV ที่ไทยกำลังดึงดูด นักลงทุนจากญี่ปุ่นและยุโรป คือไทยนี้มีมูลค่าเพิ่มจริงๆนะฮะ ไม่ใช่แค่แบบเรื่องล้อเล่น 2. กระจายตลาด อย่าไปพึ่งแต่สหรัฐ จะไปพึ่งเขา yes no okay thank you มันก็ไม่ไหว ลองจีบตลาดอื่นๆดูบ้าง เช่น ยุโรปนะฮะ ยุโรป ตะวันออกกลาง อินเดียแล้วก็แอฟริกา ถ้าพึ่งพาสหรัฐมากเกินไปเจ็บแน่ๆครับ ถ้าเขาออกมาตรการใหม่มาก็คือคว่ำบาตรนั่นเอง ต่อไปเลยทำตัวให้โปร่งใสดุจดังพลาสติกที่ทำออกมาแล้วมองเห็นทะลุถึงข้างใน สร้างบล็อกเชน ติดตามสินค้าพิสูจน์ว่าผลิตที่ไทยจริงๆนะฮะ มันก็คือต้องมีข้อ improve ว่าสินค้าชิ้นนี้ make in Thailand โดยแท้จริง หรือไม่ก็ใช้ AI ตรวจสอบแหล่งกำเนิดสินค้า เพื่อไม่ให้โดนข้อหาหลบเลี่ยงภาษี คือทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถทำได้หมดเลย ต่อไปข้อที่ 4 คือข้อสุดท้าย เล่นเกมการทูตให้โคตรเนียนนะจ๊ะ คุยกับพี่จีนว่าพี่คะ ลดการส่งของมาไทยนิดนึงได้ไหมหนูซวยแล้วนะ หรือไม่ก็คุยกับสหรัฐว่าสาบานได้ค่ะเราผลิตเองจริง ๆ นี่เอกสารพิสูจน์ ถ้าทำได้ไทยจะไม่แค่จุดพักของสินค้า แต่จะเป็นจุดศูนย์กลางของการผลิตสินค้าของจริง สรุปเลย ไทยต้องฉลาด อย่าเป็นหมากในเกมจีนสหรัฐ ตอนนี้ไทยตกอยู่กลางสงครามการค้าแบบงงๆ ถ้าไม่เปลี่ยนเกม เราอาจโดนภาษีบวกกีดกันทางการค้าเพิ่มขึ้น ทางออกที่ดีที่สุดก็คือ สร้างมูลค่าเพิ่มเอง และกระจายตลาด อย่าปล่อยให้ไทยเป็นแค่ร้านพัสดุของจีนนี้ห่าว อย่าปล่อยให้สหรัฐมองว่าไทยเป็นตัวช่วยเลี่ยงภาษี ถึงเวลาแล้วครับ ลุกขึ้นสู้และสร้างเศรษฐกิจของตัวเองให้แข็งแกร่งกว่าเดิม จีนกับสหรัฐก็ยังตีกันต่อไป แต่ไทยต้องไม่เป็นตัวตลกในสงครามครั้งนี้ และก็อย่าลืมครับผมนี่คือเรื่องเล่าจากเรา Hroyrang สตูดิโอนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์ ถ้าคุณไม่กดนะครับผมเราจะไปหาคุณที่บ้านแล้วบอกว่ากดไลค์ด้วยนะครับ